คือเรารู้สึกว่าเป็นการขัดผิวที่แบบไม่รู้สึกทรมานเลยอะทุกคน ทุกคน packaging น่ารักมาก ดูสิคะ
น้องจะเป็นสครับกาแฟนะคะ น้องก็คือซินญอคอฟฟี่ สครับขัดผิวกายสูตรเข้มข้นจากเมล็ดกาแฟบดละเอียดและเกลือ ผสมผสานน้ำมันธรรมชาติหลากหลายชนิด มะขาม น้ำผึ้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ นมแพะและสารสกัดทับทิม ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน เติมความชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวเรียบเนียนไม่แห้งกร้าน ขจัดสิ่งสกปรกบนผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เผยผิวใหม่ที่เนียนนุ่มสุขภาพดี น้องมีแบบเมล็ดกาแฟอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ น้องเขาจะติดมาตรงนี้ ก่อนที่เราจะเปิดฝา น่ารักมาก ทุกคน น้องเนื้อละเอียดมาก เดี๋ยวเราจะมาลองขัดไปด้วยกันนะคะว่าน้องตัวเนี้ยซินญอคอฟฟี่เนี่ยเขาจะทำให้ผิวเราดีขึ้นไหม
เดี๋ยวเริ่มที่ขากันก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เราใส่น้ำแบบให้ผิวหมาดๆก่อน น้องเนื้อละเอียดมากค่ะ คือไม่มีความเป็นเกลือเลยอะคือแบบเป็นเกลือที่ละเอียดมาก ทำไมเขาทำดีจังเลยอะน้องไม่สากผิวเลยนะคะ คือแบบขัดไปแล้วไม่เจ็บเลยจริงๆนะคะ แล้วน้องเขาก็เหมือนจะมีแบบนมออกมานะคะ เป็นสีขาวๆอะทุกคนเห็นไหม น้องเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวอะคือดีอะคือเรารู้สึกว่าเป็นการขัดผิวที่แบบไม่รู้สึกทรมานเลยอะทุกคน มันสบายมากอะมันไม่เจ็บอะแล้วมันเหมือนเราได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ คือถ้ามีคนมาขัดให้ มันจะดีกว่านี้นะ คือเท้าอะไม่เคยขาวเลยทุกคน จะเป็นแบบเกี่ยวกับเส้นเลือดด้วย ที่มันมีเส้นเลือดฝอยเยอะค่ะ เท้านั้นก็จะแบบค่อนข้างดำนะคะ แล้วแฟนอะก็ชอบบอกว่าเท้าดำ เดี๋ยวนะฉันจะขัดให้มันขาวไปเลย
เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอไปล้างตัวก่อนนะคะ โอ้ย รู้สึกผิวสะอาดขึ้นนะคะ ผิวสว่างสะอาดขึ้นนะคะเนี่ย